ขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้รายการธรรมะ คลายทุกข์ก็ได้มาพบกับญาติโยม สาธุชนทั้งหลายตามปกติเช่นเคยนะ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันเวลาที่ผ่านไปราตรีก็ย่อมล่วงเลยไป สิ่งที่เราได้เสมอภาคกันก็คือความแก่ ความเจ็บแล้วก็ความตายนี่คือสัจธรรมแห่งชีวิต วันเวลาผ่านไป อายุเราก็ใกล้จุดหมายปลายทางเข้าไปทุกขณะนะ ความเกิดนำมาสู่สำนักของความชรา